พี่สาวใจดี VS พี่สาวใจร้าย พี่สาวใจดี อุ้ยตุ๊กตา พี่ขอตุ๊กตาหน่อยได้ไหม
อะไรเหรอคะน้อง อยากได้ตุ๊กตาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะพี่จูนให้เลยนะ
เย้ พี่สาวใจร้าย อุ้ยตุ๊กตา พี่ขอตุ๊กตาหน่อยได้ไหมพี่ขอตุ๊กตาหน่อยได้ไหมพี่ขอตุ๊กตาหน่อยได้
อะไรคะน้อง อะไรคะน้อง น้องอยากได้ตุ๊กตาเหรอ
ขอตุ๊ก ใช่ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ นี่ของพี่ ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้
เอามาเอา พี่สาวใจดี iPad เล่น iPad ดีกว่า
น้องทำอะไรอ่ะ
หนูเล่น iPad อยู่
น้องอยากเล่น iPad เหรอคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่จูนสอนวาดรูปใน iPad นะ
โอเค พี่สาวใจร้าย
Wow.
อ้าว ว้าว
น้องทำอะไรอ่ะ ไม่ได้นะ นี่ของพี่น้อง ไม่เอาไม่เอาไม่ได้ นี่ของพี่
พี่สาวใจดี โอ้ยพี่จุนขอกินขนมหน่อยได้ไหมนะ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 
น้องอยากกินขนมเหรอคะ อ่า เดี๋ยวเราแบ่งกันนะ
Wow.
อร่อยไหม
พี่สาวใจร้าย พี่ขอกินขนมหน่อยได้ไหมนะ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 
อยากกินขนมเหรอ
ได้
ไม่ให้
อยากกินอยากกิน
ไม่ให้
อยากกินพี่สาวใจดี
Wow.
ระบายสีด้วยได้ไหม
ได้สิ
Wow.
พี่สาวใจร้าย
Wow.
ขอระบายสีด้วยได้ไหม
ไม่ได้
ปะเอ้า
ไม่ได้
เอามา
ของพี่ น้อง พี่ขอโทษที่หลังพี่จะแบ่งให้น้องแล้วนะคะ
Yes!
พี่จะใจดีแล้วนะ
โอเค
มันเกาะกัน
Yes!